โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
สุดด้ามเสียม
สุดด้ามเสียม แบบใหญ่เลย ได้แบกเอาเลยหัวมัน พูด
โอ้ยใหญ่กว่าด้ามเสียมอีกเนาะ
<laughs> สุดด้ามเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางกะสิพาพ่อแม่พี่น้องเดินทางเข้าป่าหาขุดมันนกมันเทียนมาเฮ็ดของหวานจ้า ไปลุ้นไปชมกันจ้าว่ามื้อนี้สาวนางสิได้มันนกมันเทียนหัวใหญ่หัวน้อยปานใดจ้า ไปส่องเบิ่งเห็ดนำจ้า เสาร์มื้อนี้ก็เสาร์วันที่ 29 พฤศจิกายนจ้า 2567 จ้า มาทางหมายป่าบ้านหนองเม็กเด้อจ้า ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปชมนำสาวนางเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้สิโชคสิหมานบ่จ้า
กอแดงแกงหวาน
จูมมันเนาะ
กำลังขึ้นใหม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ ดอกนี้ใหญ่เนาะ
จ้ะ บานหนึ่งจ้ะ โอ้ย คือได้บาน เขาบอกว่า <laughs> ดอกบักใหญ่เนาะ โอ้ บานจนว่าอัน
ยังแข็งบ่
แข็ง โอ้ย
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 สุดด้ามเสียม
สุดด้ามเสียม แบบใหญ่เลย ได้แบกเอาเลยหัวมัน พูด
โอ้ย ใหญ่กว่าด้ามเสียมอีกเนาะ
<laughs> สุดด้ามเลย โอ้ย มันเล็กอยู่ ตัวนี้มันนกเนาะ อาหารมันน่ะ
โอ้หัวใหญ่กันเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้มัน
มันนกมันเทียน
มันนก มันเทียนเนาะ มันเทียน
ว่าเป็นตาเหนียวดีเนาะ
ครับ
ไปเห็ดหวาน เห็ดขนมหวาน
งามอยู่เนาะ
จ้ะ จ้ะหลังจาก ลอกแล้ว ก็มา ซอยจ้ะ ซอยตอน ชิ้นน้อยๆจ้ะ สาวนางก็สิเฮ็ดเป็นกะทิสดเด้อจ้ะ
ของหวานกะทิสด
กะทิฮ้อน
กะทิร้อน
ต้มน้ำฮ้อนซะก่อนเนาะ บรรยากาศอยู่เถียงไฮ่เด้อจ้ะ
แบบบ้านๆเนาะ
จ้ะ กินแบบบ้านๆจ้ะ ตามสไตล์ลูกทุ่ง มักหวานบ่ ใส่น้ำตาลแดงเนาะ มันสิออกเหลืองๆจ้ะ สาวนางบ่ได้เอาน้ำตาลทรายขาวเด้อจ้ะ เพราะว่าน้ำตาลอันนี้สิหอมเนาะ หอมกว่าน้ำตาลทรายขาวจ้ะ บ่ปานใด ใส่อีก สิใส่มันแก้วเนาะ พร้อมเสิร์ฟจ้า จ้ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้ะ พร้อมเสิร์ฟจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางแหน่เด้อจ้ะ สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังแรงใจจ้ะ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย สาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า